ไอ้เฮียนี่พูดในไอจีกูโคตรดีมึงมาคุยในนี้มึงแบบ ลิ้นสองแฉกนะมึงอะกูบอกให้ มึงน่ะมันลิ้นสองแฉก ไอ้นัดใน สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
Match found.
สวัสดีครับผม อยากเล่นครับพี่สมบัติ <laughs> มาแต่ผมขอวอร์มแป๊บนึงนะ ผมอ่านไม่ทันจริงมันทำยังไงถึงจะอ่านแชททันวะมันต้อง delay สักครึ่งชั่วโมงไหมวะ ไอ้เหี้ยผมอยากอ่านทุกแชทนะเว้ยผมขอโทษจริงๆว่ะ แล้วบอก stream ไปเซเว่นเอ้า แล้วถ้าเกิดโดนเขาแบบ
Deathmatch. Warm up.
แล้ว ถ้าเกิดโดนเขาเรื่องแบบ ลิขสิทธิ์ที่อะไรเงี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย Phantom เหี้ยนี่มันยิงเบี้ยวนะเว้ยจริงๆ Phantom ใหม่อะไปซื้อใช้นะครับ ขอบคุณสำหรับบินนะครับขอบคุณมากเลยครับ เฮ้ยมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะบอก
รับแอดเฟซหน่อยครับพลี
ไอสัตว์ ไม่รู้ว่ากูคิดไปเองหรือเปล่าแต่กูว่าน่าจะถูก ที่ตอนนั้นกูสุ่มของแล้วมันมีคนมากด sub แล้วมาลุ้นน่ะ มันมีคนกด unsub ผมด้วยเว้ยผมไม่ได้คิดเองนะเนี่ย ผมบอกเลย ผมไม่ได้เสียใจนะที่ทำอย่างนั้นนะแต่มันบางทีมันเสียโอกาสคนอื่นนะครับที่แบบว่าเวลาสุ่มอ่ะ อันนี้แบบ สะเทือนใจมากเลยช็อตเนี้ยช็อตนี้กูแบบสะเทือนใจมากเลยกูคิดว่าพูดเล่นแม่งอันจริงครับพี่น้องครับ พี่น้องครับไอ้หน้าหีกูโชว์คาราบาวเลยพี่น้องครับอย่าทำอย่างนั้นครับผม ติดต่อพี่เปายังไงควายติดต่อแล้วตกลงเอาคอมเครื่องนั้นนะดำๆอ่ะโอ้โหพี่ เร็วเหรอพี่ พี่เปา พี่เปาเอาเดวให้ผมเหรอ
Give me a moment. I need to set back up.
พี่สอนผมแกะเลยนะ
Fight.
Now,
ผมดูพี่หน้าแกะตั้งนาน สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับผม พี่บัสแดกหมูกระทะมาได้ล่อเมียพี่ตาลไหม ตูดโคตรดำอะไอหยกอะ จริง พี่ก็ไม่อยากจะบูลลี่มันบางทีอะแต่ตูดมันดำจริงว่ะ มัน unsub ยังไงหยอกหยอกเอา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า unsub ยังไงแต่ผมสัมผัสได้ ทุเรศเอา พรุ่งนี้แข่งเบอร์ลินแล้วฟูเซนเจอใครวะไอ้บัส เจอพ่อมึงไงไอสัตว์กูยิงให้ตายเลยเฮียลงมาเลยเฮียยัดแม่
Enemy down.
กูยิงไปแบบพร้อมดอกบัวน่ะไอสัตว์พันอยู่ที่มือน่ะแม่เย็ด เล่นไม่รู้เรื่องแล้วมึงอะ เราเล่นกับเส้นประสาทกูอีกแล้ว กินชาบูที่เบอร์ลิน ได้กินเบอร์เกอร์ที่เบอร์เกอร์คิงอ่ะ ไหนไปเปล่าพี่ขอโทษพี่ที่แซดพี่ขอโทษน้อง ไหนไปเปล่า พี่ขอโทษน้อง ดูตูดดูตูดอะไรดูอะไรทุกคนออย รักนะครับพี่บัสขอบคุณมากครับผมรักเหมือนกันครับ มันเช็คได้อะ ต่อไปนี้ผมจะให้เฉพาะ sub 2 เดือนขึ้นไปแล้วผมรู้สึกว่าแม่งไม่แฟร์สำหรับคนที่แม่ง sub มาตลอดเลยวะ เฮียรู้สึกเสียใจมากเลยอันนั้น กูก็ดีดดิ้นเข้าไปเดี๋ยววันนั้นนะกูดีดดิ้นเข้าไปดิควงมือใหญ่สัตว์ สวัสดีครับน้องเจ
Foolish.
กูดีดดิ้นเข้าไปแจกไปเดี๋ยววันนั้นนะ แม่งลอกกูเสียความรู้สึกจัด ถอดเสื้อเล่นหน่อยได้ไหมครับเอ้ยมันนมพี่ใหญ่กว่านมผู้หญิงนะมันจะโดนแบนเอานะน้อง ไปนี่ปะฮอตทูบปะ ลงอ่างน้ำร้อนไหม
3 out of 5.
เอาเหรอ หลังกล้องบัสบ้ากามกว่านี้ ออยอย่าให้เผานะขอร้องเถอะ อย่าให้เผานะ กลับบ้านไปสกินไม่พักอะ เกิน ออยอย่าให้เผานะขอร้องเถอะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ขอบคุณสำหรับ sub นะครับขอบคุณมากเลยครับ อย่าอ่าน sub ผมนะ ไม่มันสะกิดว่าเฮ้ยน้ำลายมึงยืดเต็มไปหมดเลยแล้วมันก็เช็ดชู่มาเช็ดน้ำลาย เสียใจมากเลยแค่น้ำลายไหลเอง ให้แกอ่านเมนกูหน่อยให้อ่านอยู่ครับ จะลง stream ยังมัดเนี่ยครับจะลงแล้วครับผม ไอสัตว์กูเพิ่งขึ้นมาจะให้กูลงแล้วอย่าท้ากูนะกูลงจริงนะ นี่กูมาตามสัญญาเฉยๆนะมึงอย่าท้ากูนะ ไอสัตว์ ดุมเดมีอะไรกับลำครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ